รักชาติ รักพระพุทธศาสนา รักพระมหากษัตริย์ ด้วยสุจริตกาย สุจริตวาจา สุจริตใจ บ้านหมู่คณะเมือง ประเทศชาติร่มเย็นเป็นสุข
ที่แพร่เข้ามาที่นี่เพื่อประสบความสำเร็จกับสิ่งดีๆมีสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ เข้ามาก่อนหน้าเราประมาณ2 เดือนเนาะ จะพูดว่ามาถูกหวยทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ แต่มันก็มีสิ่งดีเข้ามามีโชคมีลาภเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่ที่มาในวันนี้ก็คือว่าอยากจะค้าขายดี อยากมีสุขภาพที่ดี ก็อยากมีสิ่งที่ดี อันไหนที่เราไม่รู้มาก่อนเนาะว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมหรือเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเราอะเนาะ มาก็มีความรู้สึกที่ดี พระอาจารย์ดูแลดีทุกอย่างกระทั่งกับข้าวกับปลา มีกินสามมื้อไม่อดไม่อยากเลย แล้วก็เจอมิตรภาพเจอเพื่อนฝูงที่ดีหลายๆอย่าง ได้กลับไป คือมาว่าทุกที่ก็ดีหมดอะเนาะพี่เนาะค่ะ
มากี่คนครับ
มา2 คนกับสามีมาตั้งแต่ตี 4เนี่ย
เอาแฟนพี่ไหนอ่ะ
นั่นไงกำลังพนมมือ
อ๋อยกลูกเหรอฮะ
ค่ะ ใช่
อ๋ออ่ะ
พอดี
ครับ
อยู่ใกล้เนาะแต่ว่า ไปตรงนั้นตรงนี้ทั่วไปหมดไม่ว่าที่ไหนที่เขาพูดให้ถึงให้ฟัง เพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่เขายังไม่มีปัญหาสุขภาพอะ นึกจะไปไหว้หลวงพ่ออุตตมะ ไปไหว้สังขารตี 2เราก็ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบไปอยู่แล้ว เมื่อวันเข้าพรรษาก็มาที่ศาลพันท้าย มากราบขอพรพ่อพันท้าย คนซื่อสัตย์แห่งประเทศ ค่ะ
เป็นไงครับไปที่ศาลหลวงพ่อพระไทย
ดีค่ะชอบเพราะเราเป็นคนพิษณุโลกค่ะ เป็นคนพิโลก ชอบไปไหว้อย่างนี้ แล้วสามีเป็นคนสุโขทัย เราเป็นลูกหลานของพระมหากษัตริย์ สุเป็นอะไรที่ชอบไปอย่างนี้ ค่ะ พอไปแล้วมีความรู้สึกดี แต่ขอพรสิ่งอื่นก็ขอพรให้ในหลวงแล้วก็มาขอพรให้ตัวเองครอบครัวของเราเอง
อ่ะเชิญชวนคนมาทำบุญที่วัดหลวงพ่อสายนะครับ
ค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนที่มีปัญหาสภาพจิตใจอย่าไปเที่ยวที่อื่นหรือว่าไงที่นี่เป็นที่พึ่งทางใจอย่างหนึ่งเป็นทางเลือกอย่างหนึ่งในขณะที่เราไม่มีทางเลือก คิดว่าถ้ามาคุณจะได้สิ่งที่ดีกลับไป ถ้าจิตใจที่ตั้งมั่นที่จะมาที่นี่นะคะ แต่อย่าหวังอะไรมากมาย บางทีเป็นเวรเป็นกรรมมันอาจจะไม่พ้นแต่มาครั้งนี้อาจจะไม่หมด แต่ก็ได้ดีระดับหนึ่งอะค่ะเป็นความสบายใจไม่เสียใจที่เลยที่ได้มาที่นี่
ถ้าพรุ่งนี้พี่ถูกหวย
เป็นความตั้งใจอยู่แล้วเพราะพี่จะต้องมาทำให้แม่อีกกับพี่สาวอีกซึ่งเขามีปัญหาสุขภาพไม่สามารถมาได้
และ
แล้วเราวันนี้เรามาครั้งนี้จะพูดว่าท้าทายสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่แต่ว่าเราบอกว่าถ้าเรามีโชคมีลาภ เราจะกลับมาทำบุญที่นี่หรือเช่าบูชาสิ่งต่างๆที่ทางวัดมีนะคะ ค่ะ มันก็เป็นความเชื่อของเราเนาะ